เมื่อก่อนเคยชอบเธอยังไงเดี๋ยวนี้ก็ชอบอยู่อย่างนั้นแต่มันก็แปลกเหมือนกันทำไมยิ่งไกลยิ่งหวั่นไหวให้ความรู้สึกที่มีฉันเองก็คงเก็บมันไว้และก็ไม่อยากพูดไปเพราะว่ากลัวเธอจะไม่รู้สึก
รับบทคนนอกสายตาที่เธอไม่เคยมองมาก็เพราะว่าในตอนนั้นฉันยังไม่ค่อยหล่อเท่ หน้าตาก็แบบว่าดูไม่ได้เลยทรงจนไม่โดนใจก็ได้แต่เก็บความลับใส่กล่องเอาไว้เฝ้ารอวันนั้นที่เธอจะได้ไข
ต้องขอโทษที
โอ้เชื่อ
ที่บอกช้าไป
เมื่อก่อนเคยชอบเธอยังไงเดี๋ยวนี้ก็ชอบอยู่อย่างนั้นแต่มันก็แปลกเหมือนกันทำไมยิ่งไกลยิ่งหวั่นไหวให้ความรู้สึกที่มีฉันเองก็คงเก็บมันไว้และก็ไม่อยากพูดไปเพราะว่ากลัวเธอจะไม่รู้สึก
รับบทคนนอกสายตาที่เธอไม่เคยมองมาก็เพราะว่าในตอนนั้นฉันยังไม่ค่อยหล่อเท่ หน้าตาก็แบบว่าดูไม่ได้เลยทรงจนไม่โดนใจก็ได้แต่เก็บความลับใส่กล่องเอาไว้เฝ้ารอวันนั้นที่เธอจะได้ไข
ต้องขอโทษที
โอ้เชื่อ
ที่บอกช้าไป
เมื่อก่อนเคยชอบเธอยังไงเดี๋ยวนี้ก็ชอบอยู่อย่างนั้นแต่มันก็แปลกเหมือน
ไปงานติวบ่อยสมมติว่าวันนี้ต้องมานั่งติวให้กันและกันอยากทราบว่าจะเลือกติววิชาอะไรให้กันคะเพราะอะไร
ก็ไม่พ้นวาดรูปกับวิชา <laughs>
คณิตศาสตร์อ่ะ
วิชาคำนวณแล้วกันครับไปคำนวณกว้างๆเพราะว่าผมพอจะถนัดที่สุดแล้วครับทั้งคำนวณคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรพวกเนี้ยครับ
ผมน่าจะเป็นศิลปะกับลูกเสือครับ <laughs> ต้องสอบอะลูกเสือ
ลูกเสือทำไม
เอาเป็นพวก วิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปะแล้วกันครับ
ถ้าให้บรรยายถึงความสัมพันธ์ของกันและกันออกมาเป็นสี จะเป็นสีอะไรเพราะอะไร
เอาเป็นสีนี้เลยครับสีมะคาสามัคคีครับเพราะว่าเรามีความเป็นทีมเวิร์กสูงมากครับ
อยู่ตามนั้นครับ
ช่วงนี้น้องหยิ่นทั้งเรียนหนักด้วยทำงานด้วยพี่วอจะให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
ก็ <coughs> ไม่ให้กำลังใจครับกวนซะมากกว่าด้วยซ้ำก็ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาแหละถ้าเกิดเขาง่วงเราก็อาจจะทำให้เขาไม่ง่วงได้
เวลาจะนอนก็ไม่ได้นอนเลย เล่นแต่เปียโนอยู่นั้น
เหตุการณ์ใดที่ทำด้วยกันแล้วฟินที่สุด
ฟินที่สุดเหรอครับ
ไม่มันจริงๆมันระบุไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ทำหลายๆอย่างแล้วมันสนุกด้วยกันแทบจะทุกอย่างเลย
อืม
ทั้งบางทีก็ทั้งออกรายการด้วยทั้งหรือบางทีไปเที่ยวกับรายการหรือไปเที่ยวเอง
ใช่
กินมันก็สนุกผมว่ามันสนุกทุกๆอย่างที่ได้ทำด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ถามว่าฟินไหมก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้
ครับ
สนใจว่าเรื่องไหนมันจะ
เออ
ต้องแบบฟินหรือไม่ฟินแค่เราทำแล้วมันมีความสุขมันก็นั่นแหละครับมันก็เป็นหลาย ประสบการณ์ ละกันครับที่มันดี
ถ้าสมมติอีกฝ่ายทักไลน์มาตอนตี 3คิดว่าจะทักมาเรื่องอะไร
ทักมาทำไม ตีสามอ่ะ
นอน นอนแล้ว <laughs> ไม่ถ้าสมมติเป็นเรื่องด่วนจะไม่ทักไลน์เรื่องด่วนมันต้องโทรหากัน
อืม
ถ้าตี 3ผมเดาว่าจะเป็นจังหวะที่ แต่ละคนยังไม่นอนแล้วไปเจอเรื่องราวที่เราคุยกันไว้คุยทิ้งไว้ใช่ไหมที่ผมคุยเรื่องสเต็กแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาไปเลื่อนเจอก็ส่งมาให้ผมดูแล้วอะไรว่ามันจะเป็นเวนี้
อืมอืม อืม ใช่ ประมาณนั้น
สุดท้ายค่ะ ขอสามคำให้กับหมูยอของหยิ่นวอร์
หมูยอครับแกะเชื่อมโยงครับ
160ครับ
อย่าลืมมีความสุขนะจ๊ะ
ทำไมเขาไม่มีความสุขหรอเขาอยู่กับเธอเขามีความสุขทุกวันเขาบอกฉัน นะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เอามีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่กันแบบนี้คืออยู่กันเป็นแฟนแบบนี้หรอ
มาได้ไงวะ
เอ๊ะ
นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
หรอให้ตัวได้ไหมให้ตัว
ไม่ทันแล้วล่ะ
วิ
ฮะไม่ทันคืออะไร
ให้ไป
มึงรู้อะไรมาไอ้บอล
บอล
มันไม่รู้จริงหรอก
มันไม่รู้จริงแล้วสิ่งที่มันจริงคือเรื่องอะไร
คือสิ่งที่มันไม่รู้
ทุกคน